โอเคครับผมสวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้พามาเทสเบ้านะครับ ก็มี ลูกค้านะครับ มาเอาถึงบ้านนะครับ ก็เลยพามาเทสนะครับ ทีแรกว่าจะเอาปีกมนนะ ปีกแหลมตอบโจทย์กว่า สายดีนะครับ ลมก็มามาให้หายนะครับกลางวันนะครับ เดี๋ยวมาเดี๋ยวหาย อันนี้ก็เป็นใบเต็มนะครับ ใบเต็ม ก็ปล่อยไม่สูงนะครับ พอได้เล่นนะครับ พอได้เล่น นี่ครับคนชัก ก็ไปอีกหน่อยก็สายไฟแรงสูงนะครับ ก็สบายใจ <laughs> ก็อันนี้กลางวันเลยนะครับ ก็ประมาณบ่ายๆนะครับ อันนี้เอาดินน้ำมันออกนิดนึงนะครับ ปกติมันจะสายแรงกว่านี้นิดนึงนะครับ กำลังดีนะ แล้วแต่คนชอบนะครับ ตัวนี้ไม่ต้องสนสะพายนะครับ แต่งแค่ดินน้ำมันนะครับ น้ำหนักนิดๆหน่อยๆ พอยัง โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับ พอหอมปากหอมคอ